ฉันชื่อมันกาหรือที่คนสนิทเรียกว่ามะลิ ปีนี้ฉันอายุสามสิบเอ็ดปีพึงคลอดลูกชายคนแรกได้ สามสัปดาห์และกำลังอยู่ในช่วงอยู่ไฟที่ บ้านของสามีในอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาค เหนือของไทยเรื่องราวทั้งหมดควรจะดำเนิน ไปอย่างสงบสุขแต่เพียงเพราะการเดินทางไป เที่ยวอย่างกระทันหันของคุณแม่สามีทำให้ ช่วงเวลาอยู่ไฟของฉันกลับกลายเป็นบทเริ่ม ต้นของเหตุการณ์ต่างๆที่ยากจะลืมเลือนจุด เริ่มต้นคือวันที่คุณแม่ลดาคุณแม่สามีของ ฉันประกาศว่าท่านจะไปเที่ยวภูเก็ตกับ กลุ่มเพื่อนสมัยมัธยมปลายฉันประหลาดใจจน ต้องเอ่ยปากถามคุณแม่คะหนูเพิ่งคลอดลูก ได้ไม่นานแล้วคุณแม่จะไปเที่ยวแล้วใครจะ ดูแลหนูล่ะคะคุณแม่ลดาเพียงแค่หัวเราะ อย่างอารมณ์ดีโอ้ยก็มีพ่อแกอยู่ทั้งคนเขา เคยเป็นทหารดูแลเพื่อนทหารที่บาดเจ็บมา เป็นสิบคนตอนนี้แค่ดูแลแกกับหลานอีกคนจะ ไปกลัวอะไรแล้วอีกอย่างแม่ก็จองการเดิน ทางไว้ตั้งแต่ก่อนแกจะคลอดแล้วขืนไม่ไป ตอนนี้ก็เสียเงินเปล่าฉันกำลังจะพูดอะไร บางอย่างต่อแต่มานพสามีของฉันก็ชิงพูด ขึ้นก่อนนั่นสิครับคุณแม่ไปเที่ยวเถอะ มะลิก็อย่ากังวลไปเลยครับพออยู่บ้านทั้งคนสบายใจได้พ่อเป็นคนละเอียดรอบคอบจะตาย ไปอีกอย่างเราก็ขอให้ป้าข้างบ้านช่วยทำ กับข้าวให้ก็ได้คนช่วยเราก็มีฉันจึงได้ แต่เงียบไปในเมื่อฉันเป็นแค่ลูกสะใภ้ที่มาอาศัยบ้านสามีอยู่ถึงพูดไปก็คงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แต่ในใจลึกๆก็ยังรู้สึกไม่ สบายใจอยู่ดีเช้าวันที่คุณแม่สามีลาก กระเป๋าเดินทางออกจากบ้านไปฉันมองตามร่าง ของท่านที่เดินผิวปากอย่างมีความสุขแล้ว ก็ได้แต่ถอนหายใจบ้านทั้งหลังพลันเงียบ สงบลงอย่างน่าประหลาดสามีของฉันออกไปทำงานตั้งแต่เช้ากว่าจะกลับก็ค่ำมืดที่ เหลืออยู่ก็มีเพียงฉันลูกน้อยและคุณพ่อ เกษมพ่อสามีของฉันคุณพ่อเกษมเป็นคนพูด น้อยและค่อนข้างเคร่งขรึมที่ผ่านมาฉันจึง ไม่ค่อยได้พูดคุยกับท่านมากนักปกติแล้ว เรื่องต่างๆในบ้านคุณแม่ลดาจะเป็นคนจัดการทั้งหมดส่วนคุณพ่อเกษมนั้นเมื่อทาน ข้าวเสร็จก็จะเข้าห้องไปอ่านหนังสือหรือ ไม่ก็ฟังวิทยุฉันนึกไม่ออกเลยว่าท่านจะทน กับภาระการเปลี่ยนผ้าอ้อมชงนมหรือกล่อม หลานให้หลับได้หรือไม่วันแรกคุณพ่อเกษมมา ยืนอยู่หน้าประตูห้องของฉันแล้วเคาะเบาๆมาลิเอ้ยพ่อทำข้าวต้มไว้ให้แล้วนะมากิน เสียเดี๋ยวจะเย็นหมดฉันทั้งประหลาดใจและ สับสนรีบเดินออกไปดูบนโต๊ะอาหารมีชามข้าว ต้มไก่ร้อนควันกรุ่นพร้อมด้วยน้ำอุ่นหนึ่ง แก้วและส้มที่ปอกและจัดใส่จานไว้อย่างสวยงามฉันมองหน้าท่านคุณพ่อคุณพ่อทำเองหมด เลยเหรอคะท่านเพียงแค่พยักหน้ารับคำเบาๆแล้วหันหลังกลับเข้าไปในครัวอืมกินซะเถอะ กินเสร็จแล้วก็ไปให้นมเจ้าที่พ่อจะล้าง ชามให้เองฉันยืนนิ่งอึ้งไม่เคยคิดมาก่อน ว่าพ่อสามีของฉันจะเป็นฝ่ายทำอะไรแบบนี้ ด้วยตัวเองหลายวันต่อมาฉันก็พบว่าท่าน ละเอียดละอา เสียอีกทุกเช้าท่านจะต้มน้ำสมุนไพรไว้ให้ ฉันใช้อาบและทำความสะอาดร่างกายตอนกลาง วันก็จะถามว่าฉันอยากกินอะไรตอนบ่ายท่าน ก็จะนำผ้าอ้อมและเสื้อตัวจิ๋วของหลานไป ซักแล้วตากไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย วันหนึ่งฉันได้ยินเสียงลูกร้องจ้าฉันที่ กำลังเผลอหลับไปเพราะความเหนื่อยเพลีย สะดุ้งตื่นรีบลุกจะวิ่งออกไปดูแต่ก็เห็น ว่าท่านอุ้มหลานอยู่แล้วท่านกำลังตบหลัง หลานเบาๆพร้อมกับบำเพลงกล่อมเด็กเสียงแผ่ว เจ้าตัวเล็กหยุดร้องไห้ซุกหน้าเข้ากับอก ของปู่แล้วหลับไปอย่างง่ายดายฉันยืนนิ่ง อยู่ที่ประตูน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว สองถึงสาม วันต่อมาขณะที่ฉันอุ้มลูกออกไปรับ แดดยามเช้าที่นอกชานป้าลังดวนเพื่อนบ้าน ก็กระซิบกับฉันว่าหนูมารินี่โชคดีจริงๆนะมีพ่อสามีที่ดูแลดีขนาดนี้พวกป้าป้าแถว นี้เห็นแล้วอิจฉากันเป็นแถวฉันเพียงแค่ ยิ้มรับแต่ในใจกลับเปลี่ยนไปด้วยความสึก อบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกทว่าชีวิตไม่เคยสงบ สุขได้นานนักเช้าวันหนึ่งฉันตื่นขึ้นมา แต่ไม่เห็นคุณพ่อเกษมและไม่ได้ยินเสียง ทำครัวเหมือนเช่นทุกวันฉันร้องเรียกคุณ พ่อคะอยู่บ้านมะคะไม่มีเสียงตอบกลับ โทรศัพท์มือถือของท่านยังวางอยู่บนโต๊ะ เสื้อคลุมตัวนอกก็ยองงอแขวนอยู่ที่เดิมฉัน ใจคอไม่ดีรีบอุ้มลูกเดินหาไปทั่วบ้าน เมื่อออกไปถึงสวนหลังบ้านฉันก็แทบหยุดหายใจเมื่อเห็นท่านนั่งอยู่บนพื้นดินก้มหน้า ซบกับฝ่ามือท่าทางสิ้นหวังอย่างที่สุดคุณ พ่อคะคุณพ่อเป็นอะไรไปคะท่านเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำพ่อทำกล่องของแม่แกหายไปแล้ว กล่องที่แม่แกกำชับนักหนาให้พ่อเก็บไว้ เขาไม่ได้ขัดสนอะไรนี่มะลิก็ไม่ได้อยากจะ ยืนยันหรอกค่ะแต่ทุกอย่างมันประจวบเหมาะ เกินไปเราควรจะแจ้งตำรวจหรืออย่างน้อยก็ ลองโทรไปถามเขาดูดีมักคะไม่อย่างนั้น พรุ่งนี้คุณแม่กลับมาแล้วรู้เรื่องเข้า มะลิเกรงว่าสามีของฉันเงียบไปนานก่อนจะ ตอบกลับมาเสียงแผ่วก็ได้เดี๋ยวพี่จะลองหา ทางดูแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งบอกอะไรคุณแม่นะ เดี๋ยวพี่จะลองโทรหาพี่ดานดูเย็นวันนั้น มานพโทรศัพท์ไปหาดันนอยอฉันนั่งอยู่ข้างๆคอยฟังปฏิกิริยาของสามีอย่างใจจดใจจ่อแต่ ปลายสายกลับพูดจาอ้อมแอมปฏิเสธว่าไม่ เกี่ยวข้องกับกล่องใบนั้นแล้วรีบวางสาย โดยอ้างว่าติดธุระเรื่องนี้ยิ่งทำให้ฉัน สงสัยมากขึ้นไปอีกคุณพ่อเกษมตั้งแต่ทำ กล่องหายก็กลายเป็นคนละคนท่านเงียบขรึม และรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาท่านเอาแต่เดิน เข้าเดินออกเงียบๆผลิกตู้หนังสือหรือผ้าห่มหรือแม้กระทั่งเปิดเปิดกล่องขนมเก่าๆใน ครัวค้นหาด้วยความหวังลมๆแล้งๆเมื่อเห็น ท่านเป็นเช่นนั้นฉันก็ทนไม่ได้ฉันรู้ดี ว่าถ้าหาความจริงไม่เจอในเร็ววันท่านคงจะ ทรมานใจจนล้มป่วยแน่ๆคืนนั้นเมื่อลูกหลับ สนิทแล้วฉันออกมานั่งอยู่หน้าบ้านลมยาม ค่ำคืนพัดกลิ่นดอกราตรีโชยมาเบาๆแต่ใจฉัน กลับหนักอึ้งฉันเริ่มคิดถึงแผนการหนึ่ง ขึ้นมาเงียบๆกล้องวงจรปิดหนทางเดียวที่จะ รู้ความจริงได้ก็คือภาพจากกล้องที่ฉัน เชื่อว่าสามีได้ติดตั้งไว้รอบๆบ้านเมื่อ หลายเดือนก่อนฉันปลุกมาพตอน ยี่สิบสองนาฬิกา กว่าเขาตื่นขึ้นมาอย่างงัวเงียมีอะไรเหรอ มะลิพี่คะกล้องวงจรปิดที่พี่ติดไว้หน้า บ้านยังทำงานอยู่ไหมคะเราลองเปิดดูหน่อย ได้มยอพี่มะลิสังหรณ์ใจไม่ดีเลยมานพได้ยิน ดังนั้นก็ลุกพรวดขึ้นนั่งสีหน้าจริงจัง ขึ้นทันทีเขาสวมเสื้อแล้วเดินตรงลงไปที่ ชั้นล่างชั้นอุ้มลูกตามลงไปที่มุมห้องนั่ง เล่นมีเครื่องบันทึกและจอภาพขนาดเล็กติด อยู่กับผนังปกติมีไว้ใช้ดูสุนัขกับแมว เท่านั้นไม่เคยมีใครสนใจมันเลยมันพวน อยู่สักพักก็เรียกฉันมีอยู่จริงๆด้วยข้อมูล สองถึงสาม วันที่ผ่านมายังอยู่ครบเลยมะลิ อยากดูช่วงเวลาไหนเมื่อวานเข้าประมาณ สิบสี่นาฬิกา สิบห้านาฬิกาตอนที่พี่ดานมาเราสองคนนั่งจ้อง หน้าจอไม่วางตาภาพที่ปรากฏขึ้นคือดานสวม หมวกกันน็อกและหน้ากากอนามัยผลักประตู เข้ามาในบริเวณบ้านเขาคุยกับคุณพ่อเกษม สองถึงสาม ประโยคแล้วก็ถูกพาขึ้นไปที่ห้องพัก ชั้นสองจากนั้นก็เป็นภาพที่ทำให้ทั้งฉัน และมานพตัวแข็งทื่อเมื่อคุณพ่อเกษมเพิ่ง เดินคล้อยหลังไปดันก็แอบหันกลับมามองรอบๆอย่างรวดเร็วแล้วก้าวเข้าไปในห้องนอนของ คุณแม่ละดาที่ซึ่งมีตู้ไม้ใบนั้นตั้งอยู่ เขาเอื้อมมือไปหยิบกุญแจดอกเล็กๆที่ซ่อน ไว้หลังกรอบรูปเปิดตู้หยิบกล่องสีแดงออก มาแล้วซ่อนไว้ในเสื้อคลุมฉันตัวสั่นด้วย ความโกรธพี่เห็นหรือยังคะชัดเลยว่าเป็น เขาแถมยังรู้ที่ซ่อนกุญแจอีกไม่ใช่ เรื่องบังเอิญแน่ๆมนพถอนหายใจแรงกำหมัด แน่นไม่น่าเชื่อว่าพี่โดไหนจะมาลี่พูดถูก เราจะทำยังไงกันดีแจ้งตำรวจเลยมยฉันนิ่ง ไปครู่หนึ่งแล้วสาย อย่างก่อนค่ะถ้าเราแจ้งตำรวจตอนนี้คุณแม่ ก็จะรู้เรื่องคุณพ่อก็จะยิ่งช็อกไปกัน ใหญ่เราต้องลองคุยกับเขาโดยตรงเพื่อให้ เขาเอากล่องมาคืนเองมันพบยักหน้าแต่ฉัน เห็นความผิดหวังฉายชัดในแววตาของสามีบาง ที่เขาอาจกำลังนึกถึงความสัมพันธ์ในหมู่ ญาติความไว้เนื้อเชื่อใจที่วางผิดที่ซึ่ง ฉันเองก็รู้สึกไม่ต่างกันถึงดนจะเป็นญาติ ห่างๆแต่ก็เคยกินข้าวบ้างนี้มานับครั้ง ไม่ถ้วนเคยเรียกคุณแน่สามีของฉันว่าคุณ ป้าด้วยน้ำเสียงที่สนิทสนมเช้าวันรุ่ง ขึ้นฉันฝากลูกไว้กับป้าข้างบ้านชั่วครู่ แล้วฉันกับมานพก็นั่งรถไปที่บ้านของดนัก ในต่างอำเภอระหว่างทางฉันเขียนข้อความใส่ กระดาษแผ่นหนึ่งถ้าพี่ไม่นำกล่องมาคืนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภาพจากกล้องวงจรปิดจะถูกส่งไป ที่สถานีตำรวจฉันรู้ว่าความเด็ดขาดคือหน ทางเดียวในตอนนี้เมื่อไปถึงดานไม่อยู่ บ้านภรรยาของเขาบอกว่าเขาออกไปทำงานทั้ง วันกว่าจะกลับก็ค่ำมืดฉันจึงยัดกระดาษ แผ่นนั้นเข้าไปในช่องประตูพร้อมกับรูป ถ่ายที่พิมพ์ออกมาจากกล้องวงจรปิดเมื่อ เสร็จธุระเราสองคนก็เดินทางกลับด้วยหัวใจ ที่หนักอึ้งคืนนั้นขณะที่ฉันกำลังให้นม ลูกก็ได้ยินเสียงกริ่งหน้าประตูดังขึ้น รัวๆฉันสะดุ้งมานพเดินออกไปเปิดดันในยืน อยู่ตรงนั้นหน้าตาซีดเผือดในมือประคอง กล่องสีแดงใบนั้นพอเห็นหน้าฉันก็คุกเข่า ลงทันทีมะลิพี่ขอโทษนะพี่มาเพราะผมมันโลภผม มันโง่เองแต่ผมยังไม่ได้เปิดดูเลยนะทุก อย่างยังอยู่ครบยื่นกล่องใบนั้นให้ท่านซึ่งยังคงมีสภาพ สมบูรณ์เหมือนเดิมคุณแม่สามีไม่พูดอะไร เพียงแค่กระชากกล่องไปเปิดดูของขั้นในที และชิ้นเมื่อเห็นว่าทุกอย่างยังอยู่ครบ ท่านก็ปล่อยโฮออกมาฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ไอ้ดาในหลานที่เรียกฉันว่าป้าแท้ๆกลับทำ เรื่องแบบนี้ได้ท่าของมันหายไปจริงๆฉันคง ได้เป็นบ้าแน่ๆฉันนั่งลงข้างๆท่านพูดเบาๆคุณแม่คะถ้าวันนั้นไม่มีคุณพ่อคอยดูแลไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีความใจเย็นของทุกคน เรื่องคงจะบานปลายไปมากกว่านี้เยอะค่ะและ ตอนนี้ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบคุณแม่ใจเย็นใจเย็น นะคะคุณพ่อเกษมค่อยๆหันหน้าไปทางอื่นฉัน รู้ว่าท่านกำลังอับอายอย่างที่สุดที่ตัว เองเผลอไหลไปทางใดนั้นคุณแม่สามีก็บีบมือ ฉันแน่นขอบใจนะลูกมะลิถ้าไม่ได้ลูกจัดการ อย่างฉันฉลาดป่านนี้บ้านเราคงวุ่นวายไปหมด แล้วแม่ขอโทษที่ทิ้งลูกไว้คนเดียวตอนที่ กำลังอยู่ไฟฉันเพียงแค่ยิ้มบางๆหนูแค่ทำ ในสิ่งที่ควรทำค่ะคุณแม่บางทีเรื่องนี้ อาจจะเป็นบทเรียนสำหรับพวกเราทุกคนหลัง จากวันนั้นบรรยากาศในบ้านก็เปลี่ยนไป อย่างเห็นได้ชัดคุณแม่ลดาไม่จู้จี้ขี้บ่น หรือทำหน้าบึ้งตึงเหมือนเมื่อก่อนท่านมัก จะมานั่งข้างๆฉันถามไถ่เรื่องอาหารการกิน และสุขภาพหลังคลอดมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านถึง กับลงมือนวดขาให้ฉันจนฉันรู้สึกเกร็งไป หมดไม่กล้าหายใจแรงบ่ายวันหนึ่งขณะที่ฉัน กำลังให้นมลูกอยู่ในห้องคุณแม่ก็มาเคาะ ประตูเบาๆมาลิว่างมอยอแม่ขอคุยด้วยหน่อย ฉันพยักหน้าท่านนั่งลงบนเตียงลูบผมหลาน เบาๆแล้วมองฉันอย่างครุ่นคิดแม่คิดเรื่อง นี้มาหลายวันแล้วนะตั้งแต่ลูกมาเป็นสะใภ้ บ้านนี้แม่ไม่เคยได้มองลูกให้ดีๆเลยคิด แต่ว่าลูกเป็นคนเงียบๆก้มหน้าก้มตาแต่ เรื่องที่เกิดขึ้นลูกจัดการได้อย่างสุขุม รอบคอบทำให้แม่นับถือจริงๆฉันไม่รู้จะพูด อะไรนอกจากยิ้มรับแต่ประโยคถัดมาของท่าน ก็ทำให้ฉันแทบหยุดหายใจแม่ว่าจะคุยเรื่อง โอนโฉนดที่ดินให้เป็นชื่อลูกกับมานพบ้าน หลังนี้เป็นของพ่อกับแม่ก็จริงแต่ต่อไปก็ ต้องเป็นของพวกแกอยู่ดีแม่ว่าทำเรื่องให้ เสร็จสิ้นไปเลยจะสบายใจกว่าฉันตกใจจนตัว แข็งทื่อตลอดหลายปีที่มาเป็นสะใภ้ไม่เคย คิดเรื่องสมบัติพัฒฐานเลยอยู่คุณแม่ก็มา เสนอเรื่องโฉนดที่ดินฉันอดสงสัยไม่ได้คุณ แม่คะทำไมถึงคิดแบบนี้ล่ะคะพวกหนูไม่เคย เรียกร้องอะไรเลยนะคะคุณแม่ถอนหายใจเพราะ แม่เห็นแล้วยังไงล่ะเวลาที่จำเป็นลูกรู้ จากปกป้องครอบครัวลูกไม่ใช่คนเห็นแก่ตัว บ้านหลังนี้ถ้าตกไปอยู่ในมือคนอื่นแม่ถึง จะห่วงแต่ถ้าเป็นลูกแม่สบายใจเรื่องเซ็น โฉนดจะค่อยๆทำก็ได้แต่แม่พูดไว้ให้ลูกรู้ ว่าแม่เชื่อใจลูกจริงๆฉันน้ำตาซึมความ สัมพันธ์ระหว่างแม่สามีกับลูกเซอร์ไพรส์ ที่ดูเหมือนจะแก้ไขได้ยากมาเป็นพันปีตอน นี้กลับเปลี่ยนแปลงไปเพียงเพราะการกระทำ ที่เรียบง่ายและจริงใจในช่วงเวลาที่ดู เหมือนจะเหนื่อยล้าที่สุดคืนนั้นเมื่อฉัน เล่าเรื่องที่คุณแม่พูดให้มนพฟังเขาโอบ ไหล่ฉันแล้วกระซิบพี่ภูมิใจในตัวมะลิมาก นะไม่ใช่แค่เพราะมะลิเป็นแม่ของลูกพี่แต่ เพราะมะลิเป็นผู้หญิงที่ทำให้คนทั้งบ้าน ของพี่ต้องเปลี่ยนมุมมองฉันหัวเราะออกมา เบาๆน้ำตาค่อยๆไหลรินแต่ฉันก็ไม่คาดคิด ว่าความสงบสุขนี้จะคงอยู่ได้เพียงไม่กี่ วันเพราะเหตุการณ์อีกอย่างกำลังจะถาโถม เข้ามาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับตาลปัตรไป อีกครั้งคืนนั้นฝนตกหนักมากลมกระโชกแรงจน หน้าต่างสั่นทรงเสียงดังลั่นฉันเพิ่ง กล่อมลูกหลับไปก็ได้ยินเสียงทุบประตูหน้า บ้านดังรัวๆขึ้นมากลางดึกตอนนั้นเป็นเวลา เกือบหนึ่งนาฬิกาเสียงดังสนั่นทำให้คนทั้ง บ้านสะดุ้งตื่นคุณแม่สามีรีบคว้าเสื้อ คลุมมาสวมพลางบ่นพึมพำใครมาตอนนี้กันนะ หรือจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นมานพถือร่ม วิ่งออกไปเปิดประตูฉันก็อ้วนลูกตามไปใจคอ ไม่ดีเมื่อประตูเปิดออกหญิงแปลกหน้าคน หนึ่งสวมหมวกกันฝนเดินเข้ามาเสื้อผ้า เปียกโชกใบหน้าซูบตอบซีดเสี่ยวเธอมองไป รอบๆอย่างสั่นเทาแล้วสายตาก็หยุดลงที่คุณ พ่อเกษมซึ่งเดินออกมาจากในบ้านเช่นกันเธอ แผดเสียงลั่นคุณยังมีหน้ามาอยู่ที่นี่ อย่างสงบสุขอีกเหรอจำได้ว่าฉันเป็นใคร เกษมบรรยากาศเหมือนหยุดนิ่งฉันตกตะลึงคุณ แม่สามีถึงกับทรุดลงนั่งกับพื้นคุณพ่อ เกษมหน้าซีดเผือดถอยหลังไปก้าวหนึ่งปาก ฉันกลัวฉันหนีความรับผิดชอบในฐานะพ่อคน แล้วหลังจากนั้นก็ถูกเรียกตัวไปเป็นทหาร สงครามทำให้ทุกอย่างวุ่นวายฉันคิดว่า วารุณีคงย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วไม่ได้ข่าว คราวอีกเลยคุณแม่สามีตวาดลั่นไม่ได้ข่าว คราวหรือคุณไม่ได้ตามหาหรือคุณตั้งใจจะ ลืมคุณไปมีภรรยามีลูกทิ้งให้ผู้หญิงคน นั้นรับความทุกข์ทรมานอยู่คนเดียวคุณพ่อ เกษมนิ่งเงียบไปสักพักท่านหยิบกระเป๋า สตางค์ใบเก่าคร่ำคร่าออกมาจากกระเป๋า เสื้อดึงรูปถ่ายที่สีซีดจางออกมาหนึ่งใบนี้ เป็นรูปของวรุณีกับลูกชายฉันแอบถ่ายไว้ ตอนที่เขาอายุสามขวบฉันเคยพยายามตามหาแต่ ครอบครัวของเธอปิดบังหลังจากนั้นฉันก็ได้ พบกับคุณแล้วเราก็แต่งงานกันฉันอยากจะใช้ ชีวิตอย่างสงบสุขแต่ฉันไม่เคยรู้เลยว่า วารุณีต้องเลี้ยงลูกคนเดียวในสถานสงเคราะห์ พิการฉันฉันมันขี้ขลาดเกินไปทางบ้านเงียบ กริบคุณแม่สามีกำที่เท้าแขนเก้าอี้แน่น ใบหน้าซีดเผือดฉันเห็นท่านพยายามกล้ำกลืน น้ำตาถึงอย่างไรท่านก็เป็นภรรยาที่ถูก ต้องตามกฎหมายแต่ตอนนี้กลับถูกอดีตของ สัตว์สามีตบหน้าอย่างแรงทันใดนั้นคุณ วรุณีก็เดินเข้ามาท่านไม่ได้กรีดร้องโวยวายเหมือนเมื่อคืนใบหน้าสงบนิ่งแต่แววตาคมกริบฉันไม่ได้มาเรียกร้องให้คุณกลับไป แต่ฉันอยากจะพาลูกชายของฉันมาพบคุณเขา จำเป็นต้องรู้ว่าพ่อแท้ๆของเขาคือใครถึง แม้จะเป็นคนขี้ขลาดก็ยังเป็นพ่อของเขาคำ พูดนั้นราวกับแทงลึกลงไปในหัวใจของคุณพ่อ เกษตร ท่านฟุบหน้าลงกับโต๊ะฉันได้ยินเสียงถอน หายใจของคุณแม่สามีที่ทั้งยาวนานและหนัก อึ้งสองวันต่อมาขณะที่ทางบ้านกำลังทาน อาหารกลางวันกันอยู่ก็มีเสียงรถ มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าประตูชายหนุ่มอายุ ราวๆ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีรูปร่างสูงใหญ่แต่เดินขา กระเผกใบหน้าดูใจดีแววตาขลาดกลัวเดิน เข้ามาในสนามคุณแม่สามีลุกขึ้นยืนเป็นคน แรกส่วนฉันถึงกับตัวแข็งทื่อคุณวรุณีเดิน ตามหลังชายหนูคนนั้นมามือประคองลูกชายเบา หาเขาชื่อนนท์ลูกชายของฉันไม่สิลูกชายของ คุณเกษมทั้งบ้านนิ่งสนิทมนผมหน้าไม่พูด อะไรคุณแม่สามีกำที่เท้าแขนเก้าอี้แน่น มีเพียงคุณพ่อเกษมที่เดินเข้าไปยืนตรง หน้านนท์ริมฝีปากสั่นระริก ลูกใช่ลูกจริงๆหรอพ่อพ่อขอโทษสนนไม่พูด อะไรเพียงแค่พยักหน้าเบาๆดวงตาของเขาแดง กำแล้วสิ่งที่ทำให้ฉันตกตะลึงยิ่งกว่า ก็คือเมื่อเขาหยิบแฟ้มเอกสารออกมาจาก กระเป๋าเป้วางลงบนโต๊ะผมไม่ได้มาเรียกร้อง อะไรผมมีงานที่มั่นคงทำแล้วตอนนี้เป็น พนักงานธุรการอยู่ที่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพ ผมแค่อยากจะรู้ว่าพ่อแท้ๆของผมคือใครตอน นี้รู้แล้วผมก็จะได้ใช้ชีวิตต่อไปได้ อย่างสบายใจคุณพ่อเกษมปล่อยโฮออกมาชายที่ เคยผ่านสมรภูมิรบเคยเคร่งครัดกับลูกสะใภ้ ในทุกเรื่องตอนนี้กลับร้องไห้เหมือนเด็ก คุณแม่สามีลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหันริน น้ำหนึ่งแก้ววางลงตรงหน้านนท์ดื่มน้ำก่อน เธอหลานถือซะว่าบ้านนี้ต้อนรับหลานอย่าง สมเกียรติแม่ของหลานลำบากมาทั้งชีวิตป้า รู้ดีแต่หลานอย่าคิดว่าทุกคนจะใจดำเหมือน พ่อของหลานในอดีตตอนนี้หลานจะคิดว่าที่ นี่คือบ้านก็ได้ถ้าหลานต้องการนนเงย หน้าขึ้นริมฝีปากเม้มแน่นเขาก้มหัวขอบคุณ ทุกคนขอบคุณครับคุณป้าแต่ผมขอตัวกลับก่อน แม่ผมไม่ค่อยสบายผมต้องพาไปหาหมอผมมาที่ นี่ก็เพื่อจะบอกคำสุดท้ายผมให้อภัยแต่ผม ไม่ต้องการจะยุ่งเกี่ยวอะไรอีกทุกคนต่าง ก็มีชีวิตของตัวเองเขาหันหลังเดินจากไป เงาร่างที่เงียบขรึมแต่ทนนงทำให้ทั้งบ้าน เงียบกริบประตูที่ปิดลงเบาๆกลับเหมือน กรีดบาดแผลในใจของทุกคนฉันมองไปที่คุณแม่ สามีเห็นดวงตาของท่านแดงกำส่วนคุณพ่อ เกษมชายชราคนนั้นทำได้เพียงแค่ใช้ไม้เท้า พยุงตัวยืนมองตามทิศทางที่นนท์เพิ่งจากไป อย่างเลื่อนลอยบ่ายวันนั้นขณะที่ฉันกำลัง พับผ้าอยู่ที่สนามคุณแม่สามีก็เรียกขึ้น มะลิเอ้ยเข้ามาดูนี่หน่อยฉันรีบวิ่งเข้าไปก็เห็นท่านกำลังถือซองจดหมายเล็กๆซอง หนึ่งด้านนอกเขียนด้วยลายมือบรรจงว่าฝาก ถึงครอบครัวคุณพ่อเกษมจากนนท์ท่านค่อยๆ เปิดซองออกอย่างมือสั่นข้างในเป็นจดหมาย ที่เขียนด้วยลายมืออย่างตั้งใจบนกระดาษ นักเรียนและสำเนาผลตรวจ ดี เอ็น เอ มานพเป็นคน อ่านออกเสียงดังทีและบรรทัดเสียงของเขาขาด ห่วงเป็นระยะ ผมรู้ว่าการปรากฏตัวของผมทำให้ทุกคน วุ่นวายผมต้องขอโทษด้วยแต่มีเรื่องหนึ่ง ที่ผมยังไม่สะดวกจะพูดโดยตรงผมเป็นลูกแท้ หาหาของคุณพ่อเกษมเรื่องนี้ได้รับการยืนยัน แล้วจากเส้นผมที่แม่ของผมเก็บไว้ผลตรวจ ที่แนบมาด้วยคือสำเนาจากโรงพยาบาลฉันหัน ไปมองคุณพ่อเกษมท่านนิ่งงันดวงตาไม่ กระพริบริมฝีปากขมุกขมิบพูดไม่ออกแต่ จดหมายยังไม่จบผมไม่ต้องการเงินไม่ ต้องการการยอมรับแต่ผมมีน้องชายคนหนึ่ง เป็นลูกคนละพ่อตอนนี้อยู่ที่สถานสงเคราะห์เขาบกพร่องทางสติปัญญาเล็กน้อย ไม่มีใครยอมรับเลี้ยงผมขออนุญาตส่งข้อมูล มาให้เผื่อว่าทางครอบครัวจะช่วยให้เขาได้ เรียนวิชาชีพหรือแค่แวะไปเยี่ยมเยียนบ้าง ผมไม่อยากให้เขาโตขึ้นมาโดยไม่รู้ว่าตัว เองยังมีญาติอยู่คุณแม่สามีเอามือปิดปาก ฉันเห็นท่านหันหน้าหนีเหมือนจะซ่อนน้ำตา ส่วนฉันทั้งสงสารนนท์และตกตะลึงกับความ ลึกซึ้งของเรื่องราวผู้หญิงอย่างคุณ วารุณีที่เลี้ยงลูกสองคนมาทั้งชีวิตคน หนึ่งพิการแต่ก็ยังมีใจเมตตาได้ถึงขนาด นี้ลูกชายอย่างนนท์ที่ไม่เกลียดไม่แค้น เพียงแค่หวังให้น้องชายมีชีวิตที่ดีกว่า ที่ตัวเองเคยเป็นทำให้ฉันรู้สึกตื้นตันใจ จดหมายจบลงด้วยข้อความลายมือหวัดผมขอถอน ตัวออกจากชีวิตของทุกคนแต่ถ้าวันหนึ่ง น้องชายของผมได้ก้าวเข้าสู่บ้านที่อบอุ่น จริงๆผมก็จะรู้ว่าผมไม่ได้มีชีวิตอยู่ อย่างสูเปล่าตอนนั้นเองคุณพ่อเกษมก็พูด ขึ้นมาประโยคหนึ่งด้วยเสียงแหบแห้งฉัน ต้องไปฉันต้องไปพบเด็กคนนั้นพรุ่งนี้เลย เช้าวันรุ่งขึ้นฟ้ายังไม่ทันสว่างดีคุณ พ่อเกษมก็ตื่นขึ้นมาเตรียมข้าวของเป็น กระเป๋าเป้ใบเก่าๆที่ข้างในมีเพียงเสื้อผ้าไม่กี่ชุดผลไม้กล่องเล็กๆและรูป ถ่ายครอบครัวสมัยหนุ่มที่ท่านเก็บไว้ฉัน เห็นท่านนั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะไม้อยู่นาน มือที่สั่นเทาค่อยๆติดกระดุมเสื้อแต่ละ เม็ดสายตาจ้องมองรูปถ่ายใบนั้นกับต้องการ จะย้อนเวลากลับไปคุณแม่สามีเดินเข้ามาใน มือถือป้าน้ำชาร้อนๆท่านรินชาถ้วยหนึ่ง วางลงตรงหน้าจะไปก็ควรจะบอกกล่าวกันบ้าง ฉันไม่ห้ามคุณหรอกแต่ครั้งนี้อย่าทิ้ง กลางคันพระอีกละคุณพ่อเกษตรนิ่งเงียบไปสัก พักจึงเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแห่แห้งฉันไม่รู้ ว่าเด็กคนนั้นเป็นอย่างไรแต่ถ้าฉันไม่ไป ฉันคงเสียใจไปตลอดชีวิตมันจะมีอะไรเหลือ ให้ฉันได้แก้ไขอีกมานพเสนอตัวว่าจะไปด้วย แต่ท่านปฏิเสธท่านบอกว่าท่านต้องเผชิญ หน้ากับมันเพียงลำพังไม่ต้องการให้ใครมา ช่วยแบกรับความจริงแทนฉันเห็นในแววตาของ ท่านไม่ได้มีเพียงความรู้สึกผิดอีกต่อไป แต่เป็นความมุ่งมั่นความมุ่งมั่นของทหาร ผ่านศึกที่กำลังเตรียมตัวสำหรับศึกครั้ง สุดท้ายในชีวิตก่อนจะไปท่านหันกลับมามอง หลานชายตัวน้อยเจ้าหนูอายุสามสัปดาห์ที่ กำลังหลับปุ๋ยอยู่ในเปล่าก้มลงจูบหน้าผาก ของเขาเบาๆฉันเกือบจะร้องไห้ออกมาหวังว่า ในอนาคตเขาจะไม่ต้องมาเสียใจที่มีปู่เป็น คนแบบนี้ท่านกระซิบเบาๆรถโดยสารที่คุณพ่อ ขึ้นเป็นเที่ยวสุดท้ายที่จะมุ่งหน้าไปยัง สถานสงเคราะห์ในจังหวัดสุพรรณบุรีที่ซึ่ง นนท์ได้กล่าวถึงในจดหมายในมือของท่านมี เพียงกระดาษแผ่นเล็กๆที่จดที่อยู่พร้อม กับชื่อของเด็กชายที่ชื่อละพาน้องชายต่าง บิดาของนนท์ที่ถูกทิ้งไว้ที่สถาน สงเคราะห์ตั้งแต่สามขวบเนื่องจากมีความบกพร่องทางสติปัญญาเล็กน้อยพูดไม่ได้ทำได้ เพยงเขียนตัวอักษรง่ายๆไม่กี่ตัวและเข้าใจคำสั่งง่ายๆที่บ้านฉันกระสับกระสันอยู่ ไม่สุขส่วนคุณแม่สามีก็เอาแต่เดินเข้า เดินออกสายตาไม่ละไปจากโทรศัพท์มือถือจน กระทั่งบ่ายคล้อยคุณพ่อเกษมก็โทรกลับมานำ เสียงของท่านสั้นเครืออยู่ในสายทั้ง เหนื่อยล้าและตื้นตันพ่อเจอเขาแล้วละพัด เขาเหมือนพ่อตอนเด็กๆมากผมหยิกหูค่อนข้าง กลางเขาพูดไม่ได้แต่พอพ่อเอารูปของนนท์ ให้ดูเขาก็หัวเราะออกมาแล้วชี้มาที่อกของ ตัวเองชี้มาที่พ่อเหมือนกับว่าเขาเข้าใจ ทางบ้านนิ่งเงียบฉันได้ยินเสียงสะอื้นของ คุณแม่สามีแล้วคุณจะพาเขากลับมาหรือยัง ไม่รีบพ่อขออยู่ที่นี่สักสองถึงสามวันก่อนดู ว่าเขาใช้ชีวิตอย่างไรถ้าเขาปรับตัวได้ จริงๆพ่อจะลองคุยเรื่องพาเขากลับบ้านพ่อ จะปล่อยให้เด็กที่มีสายเลือดของพ่อต้อง อยู่ในสถานสงเคราะห์ตลอดไปไม่ได้หลังจาก วางสายคุณแม่สามีมีก็ทรุดตัวลงนั่งบน เก้าอี้ทันร้องไห้ออกมาอย่างที่ไม่เคย เป็นมากก่อนฉันไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตฉันจะ ต้องมาเจอวันแบบนี้สามีที่มีลูกติดสองคน คนหนึ่งพิการแต่แปลกที่ฉันไม่รู้สึกโกรธ อีกแล้วบางทีฉันอาจจะเรียนรู้ที่จะปล่อย วางแล้วก็ได้ฉันนั่งลงข้างๆบีบมือท่านเบา หาไม่รู้จะพูดอะไรดีได้แต่รู้สึกอย่างลึก ซึ้งว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงในที่สุดเมื่อแม่สามีกลับมาถึงบ้านบรรยากาศทั้งบ้านก็เหมือนหยุดนิ่งทันที ช่วงเวลานั้นความลับที่ถูกปิดไว้นานกว่า ยี่สิบ ปีได้ถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน และมันพิสูจน์เพียงอย่างเดียวว่าครอบครัวไม่ได้ผูกกันแค่สายเลือดแต่ผูกกันด้วยความไว้ใจ หลังคลอดไม่นานเมื่อฉันต้องเผชิญทุกอย่างเพียงลำพังพ่อสามีกลับเป็นคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วย แต่เบื้องหลังของความช่วยเหลือนั้นคือความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้และวันนี้มันได้ถูกเปิดเผยแล้ว ความจริงที่แม่สามีเก็บซ่อนอยู่ในใจมาตลอดหลายปี ก็คือความจริงที่เปลี่ยนชีวิตของฉันไปตลอดกาล ในบ้านไม่มี